สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ก็เอารถสวยๆมาให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นคันนี้เลยครับ Honda Brio นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง เอส นะครับ รถปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้เดี๋ยวร้านของเราจัดให้เลยครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการนะครับ แล้วก็ขับฟรีอีก สี่สิบห้า วันครับ เอาไปเลยครับสำหรับ Honda Brio คันนี้นะครับ คันนี้ครับทรงสวยๆ บอดี้สวยๆ มาพร้อมล้อแม็กแต่งขอบ สิบห้า หนึ่งชุดนะครับ ล้อขอบ สิบห้า หนึ่งชุดจัดให้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถซื้อรถคันนี้กับเราได้นะครับ เรามีบริการจัดสัญญาให้ถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็ส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถซื้อรถคันนี้กับเราได้อย่างแน่นอนครับ ราคาพิเศษนะ เอาไปเลยครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มๆล้นๆเลยนะครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ คิดถึงเต็นท์รถหมาแดงนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีค่าดำเนินการนะครับ แล้วก็ขับฟรีอีก สี่สิบห้า วันนะครับ เอาไปเลยนะครับ ดูแลกันนะครับ ภายในสวยสวยสะอาดสะอาดนะครับ ภายในสวยสวยสะอาดสะอาดสภาพถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมดูแล้วนะครับ สภาพคันนี้คือค่อนข้างดีครับ สภาพใหม่มากนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีเบจนะครับ เป็นสีเบจแบบ two-tone นะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้าสี two-tone นะครับ ภายในอุปกรณ์ต่างๆ คือใช้งานได้หมดนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ เก้าหมื่น ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ ระบบความบันเทิงนะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวนะครับ เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ครับ ระบบ Air Switch มือหมุนนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์แมนนวลแบบ ห้า สปีดนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายๆ ขับง่ายครับ ถ้าใครที่ขับรถเกียร์ธรรมดาได้ก็ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับ ด้านหลังนะครับ ประตูนะครับ กระจกประตูก็จะเป็นแบบมือหมุนอยู่นะครับ ก็เป็นในรุ่นของตัว หนึ่งจุดสอง เอส นะครับ เบาะนั่งสวยมากครับ เบาะนั่งสวยๆสภาพดีเลยครับ ตัวนี้ก็สามารถพับเบาะได้นะครับ พับเบาะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เลยนะครับ น่าใช้มากครับสำหรับ Honda Brio คันนี้นะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนนะครับ หรือว่าจะให้ทางฝ่ายขายส่งรูปรายละเอียดให้ดูก็ยินดีครับ ทักเข้ามาได้เลยครับที่เพจร้านนะครับ แค่พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวทางเราติดต่อกลับได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจรถคันนี้ครับ เดี๋ยวทีมงานฝ่ายขายของเราครับ ติดต่อกลับมา หรือว่าจะทัก inbox ของเพจร้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ด้านหน้าของเขาครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะครับ เครื่อง iVTEC นะครับ เครื่อง สี่ สูบนะครับ ด้านหน้าบอดี้สวยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ซ้ายขวาเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ก็จะมีเป็นระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ ในรุ่น หนึ่งจุดสอง เอส นะครับ เครื่อง iVTEC สี่ สูบนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่เคยติดตั้งระบบแก๊สนะครับ รถบ้านรถดีนะครับ คิดถึงเต็นท์รถหมาแดงนะครับ ราคาย่อมเยาเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ